ทักทายนะคะ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็พาน้องงัวของเฮาเนาะ ออกมากินหญ้าเพ็กนะคะ อยู่สวนของเฮานี่เองค่ะ โดยก็บ่ได้ห่างไกลจากสวนจากคอกนะคะ ก็เอามาใกล้ๆ นี่เองล่ะค่ะ นี่ก็พอยังมีแบบว่าหญ้าเขียวหญ้าเพ็กให้น้องได้กินบ้างค่ะ แต่ว่ามื้อวานก็ได้กินอิ่มหลายเติบแล้วค่ะ มื้อวานนี่ก็พาไปพู้นฝั่งสวนของคุณปู่ค่ะ ในส่วนของพู้นล่ะค่ะ ฝั่งทางบักแตงโมเนาะ มื้อวานนี่อิ่มคักค่ะ บ่ว่าสิได้กินในส่วนของหญ้าอ่อนค่ะ สำหรับคุณพี่ตัวนี้ค่ะ ตัวผู้ของเฮาค่ะ นี่ หรือว่าท่านสายลมนะคะ นี่ก็คือน้องก็ยังป่วยใกล้จะดีแล้วค่ะ สำหรับจูของน้องเนาะค่ะ สำหรับการผูกเชือกนะคะ เฮาสิบ่ผูกยาวจนสุดเชือกค่ะ เพราะว่าน้องสิคล่องไหมคะทุกคน ยิ่งผูกยาวแฮ่งแบบว่ากินไปเรื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เฮาก็เลยผูกส่ำนี้แหละค่ะ ก็คือน้องสิบ่ได้ไปไกล ก็คือสิคล่องแต่ก็คล่องบ่หลาย เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเถิกนะคะ สายลมก็สิผูกไว้ตรงนี้ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เฮาก็สิมาเบิ่ง สำหรับน้องขาวของเฮาพุ้นล่ะค่ะ คุณแม่เพิ่งคลอดน้อง น้องแสงจันทร์เนาะนะ น้องก็กำลังกินนมอยู่ค่ะ แล้วก็สิบ่ผูกยาวคือกันค่ะ สำหรับคุณแม่ตัวขาวตัวนี้ค่ะ ผูกยาวก็คือสิไปเรื่อย คล่องพันรอบเท้า รอบเท้าพันแบบคือแกะยากมากนะคะ เฮาก็ เนี่ยค่ะ บ่ได้ผูกสุดเชือก อีหล่าแสงจันทร์กำลังกินนมพุ้นนะ สงสัยเพิ่นสิเมื่อย อันเอ อันนี้ก็น้องบุญรอดนะคะ เพิ่งคลอดเดือนมีนาวันที่ 25 เนาะ แล้วก็น้องแสงจันทร์ก็คลอดตามกันออกมาประมาณ อันนี้ 4 เมษาค่ะ สำหรับน้องแสงจันทร์เนาะ พุ้นนะ กินนม ช่วงที่น้องคลอดออกมาแรกๆ นี่ไม่ยอมกินนมเลยนะทุกคน ก็คือแบบได้คั่วเอาได้ปัวเอาแม่หั่นล่ะค่ะ คือแบบบ่ยอมให้ลูกดูดนมเลยค่ะ ช่วงแรกๆ ก็ได้เอาเข้าซองค่ะ แล้วก็มัดขาไว้ แล้วก็มัดหางเนาะ เพื่อสิให้น้อง ให้ลูกของเพิ่นน่ะได้กินนมนะ นี่ก็เริ่มชินแล้วนี่ ให้ลูกกินแล้วค่ะ สำหรับน้องคำคูณพุ้นล่ะค่ะ พี่สาวใหญ่หมู่พู้น พาน้องนั่นไปหากินยงกินหญ้า รักน้องแท้เด้อค่ะ ตัวสีน้ำตาลเข้มน้องคำคูณเนาะ สำหรับคุณแม่ของน้องที่เฮาได้ลงไปพู้นล่าสุดนะคะ ชื่อหนูแดงนะคะ สิมีอยู่ค่ะ คลิปที่แนะนำงัวนะคะ คุณแม่หนูแดงเนาะ ลาวก็คือแบบว่าอายุหลายแล้วค่ะ หลังจากที่ได้คลอดน้องคำคูณสีน้ำตาลเข้มตัวนั้นกะ ลาวกะป่วยหั้นนะคะ ขาอ่อนแรงนะคะ ลาวกะล้มลงเลยนะคะ ล้มลงแล้วกะให้คุณหมอมาเบิ่งกะฉีดยาฉีดหยังให้กะบ่ไข้เนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าน้องกะไปสวรรค์แล้วค่ะ เนาะค่ะ กะน้องบ่เจ็บบ่ปวดบ่ทรมานค่ะ กะดีที่น้องกะยังให้นมลูกค่ะ น้องคำคูณได้ประมาณแข็งแรงเติบแล้วค่ะ น้องกะ คุณแม่กะจั่งแบบจากไป กะขอแสดงความเสียใจนำค่ะ อีดูน้องบักอย่างคักนะคะ น้องคำคูณเพิ่นก็เริ่มชินแล้ว เพิ่นก็มีน้องมีเอื้อยมีหยังค่ะ ในส่วนของตัวนี้น้องดำนี่กะกำลังท้องอยู่เนาะค่ะ นี่ตัวสีดำนี่กะกำลังท้องอยู่ค่ะ เป็นงัวกี้ค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นงัวกี้เนาะ แล้วก็ตัวนั่นก็สิเป็นน้องแสงเงิน ตัวนี้ล่ะค่อนข้างสิดื้อกว่าหมู่ ดื้อกว่าหมู่คักเลยตัวนี้ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพุ้นค่ะ สีครีมอยู่ในป่าเหล่าพุ้นนะ อยู่ในหญ้าเพ็กพุ้นก็สิเป็นคุณแม่สายฝนนะ เป็นคุณแม่ของตัวลายๆ ด่างๆ นะคะ ของน้องบุญรอดนะคะ นี่เลย ก็สิผูกบ่สุดเชือกคือกันค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ของเฮากะพาออกมากินบริเวณใกล้สวนเนาะ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกแล้ว ฝั่งนี้ก็บ่ได้เอามากินประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ รู้สึกว่าหญ้ามันก็มีความเขียวอยู่เนาะค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปกับกินพวกหญ้าอ่อนค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศดีคัก อยู่เทิงภูเทิงผาทุกคนดู บ่อึดหญ้าให้งัวกินนะ เนี่ย บ่อึดหญ้าให้งัวกินค่ะ กะประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ได้อิ่ม น้องก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ ลักเดียวเนาะ เพราะว่าบ่กล้าเอาออกไกลค่ะ ย้านแบบฝนฟ้ามาเนาะ เมื่อวานนี่ก็ฝนแฮงเว้ย ฝนแฮงบักอย่างคักเมื่อวานนี่ก็นะคะ รวมๆ แล้วตอนนี้งัวของเฮาก็มีเก้าโตค่ะ งัวน้อยสามโตเนาะ แล้วก็มีงัวสาวค่ะ แล้วก็ตัวเถิกก็สิมีตัวเดียวค่ะ รวมทั้งหมดก็คือตอนนี้คือเก้าโตค่ะทุกคน ก็เลี้ยงก็ดูแลกันไปค่ะ บวกกับการทำแบบว่าออนไลน์ไปนำค่ะทุกคน ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานประจอกประจำแล้วค่ะ ซุมื้อนี้ก็คือเลี้ยงงัวค่ะ ดูแลงัวอย่างเดียวอยู่บ้านเนาะค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งรับชมคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ค่ะ สำหรับช่องไพสกุลนะคะ ฝากกดติดตามนะคะทุกคนนะคะ สำหรับการรับชมทุกๆ รับชมเนาะค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ